ประวัติ แจ๊สชวนชื่น ชื่อจริง ผดุงทรงแสง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลายคนรู้จักเขาในชื่อ แจ๊สชวนชื่น หรือแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊ก แจ๊สเป็นบุตรของอุดมทรงแสง และเป็นบุตรคนเล็กสุดในบรรดาบุตรทั้งหมด สิบห้า คน เป็นนักแสดงตลกที่มีมุกมากมาย โดยเฉพาะมุกเลียนแบบบุคคล ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับแจ๊สเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น อ่างเถิดเทิง ตูนบอดี้สแลม หรือแดกบิ๊กแอส แจ๊สจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ และจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนบางกะปิ แต่เพราะติดเพื่อนไม่เข้าเรียนจนสุดท้ายถูกไล่ออก ทำให้ในเวลาต่อมา แจ๊สเลือกที่จะช่วยงานในคณะตลก เพราะอยากให้ตัวเองนั้นเป็นนักแสดงตลกตามพ่อ แม้ผู้เป็นพ่อแม่จะไม่เห็นด้วยก็ตาม โดยแจ๊สมีพี่น้องที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักได้แก่ จิ้มชวนชื่น จอยชวนชื่น และหลุยเชิญยิ้ม ปัจจุบันแจ๊สแต่งงานกับ แจงปุณณาสาพรหมยศ และมีบุตรคือ เจแปน ต้นหลิว แตงโม และแตงไทย นอกจากแจ๊สจะมีความสามารถในการเป็นนักแสดงตลกแล้ว ยังหลงไหลในเสียงเพลง และเลือกที่จะสร้างวงดนตรีขึ้นมา ชื่อวงว่า สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก และได้สร้างผลงานเพลงฮิตหลายต่อหลายเพลง ผลงานที่โดดเด่น แจ๊สมีผลงานที่โดดเด่นมากมาย ทั้งในฐานะนักร้องและในฐานะนักแสดง ถือได้ว่าเป็นตลกขวัญใจวัยรุ่นแห่งยุคจริงๆ ผลงานละครโทรทัศน์ มหาชนชาวแฟลต มนรักบ้านทุ่ง บ้านนาคาเฟ่ เนนจ๋า รักล้นล้นเก้าคนสี่คู่ ปอบอพาร์ตเมนต์ เจ็ดมหัศจรรย์ หมู่เจ็ดเด็ดสรตี ออฟฟิศพิชิตใจ แดดดี้ดูโอ คุณพ่อจอมเฟี้ยว ผลงานภาพยนตร์ บ้านผีเปิบ สามสิบสอง ธันวา สามย่าน สมอรูกูแนว จักกะแหลน ชิบหาย แก๊งตบผี เขาเรียกผมว่าความรัก สตรีเหล็กตบโลกแตก มนเลิฟสิบหมื่น หลวงพี่แจ๊ส สี่จี หลวงพี่แจ๊ส ห้าจี แปดแปดแปด เร็วทะลุนรก Thailand Only ดอกฟ้ากับหมาแจ๊ส สลัมบอยซอยตืด ผลงานพิธีกร เวทีทองเวทีเธอ อาจาก ขบวนการโจ๊กเกอร์ ก็มาดิครับ บริษัทฮาไม่จำกัด ผลงานเพลง แว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว มือลั่น หัวร้อน เกลียดเทศกาล อารมณ์ ผู้ควาย โคตรเสี่ยว ยี่สิบสี่ พฤษภา แจ๊สแอด ผลงานมิวสิกวิดีโอ คุณลำไย ศิลปิน ลูกนกสุภาพร ยินดีนำเสนอ ศิลปิน ด็อกเตอร์ฟู เบรอ ศิลปิน กางเกง และหากใครอยากติดตามผลงานของแจ๊สชวนชื่น หรือแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่อไปนี้นะคะ